สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Pioneer Thailand Channel สำหรับวันนี้เราจะมาเอาใจคนใช้งานเครื่องเล่นหน้าจอใหญ่ขนาด เก้า นิ้ว ในรุ่น ดี เอ็ม เอส แซด เอส เก้าสามห้าศูนย์ บี ที และ ดี เอ็ม เอส แซด เอฟ เก้าสามห้าศูนย์ บี ที เครื่องเล่นที่มีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ สองจุดศูนย์ ออกมาเพื่อเอาใจกับคนที่ใช้อุปกรณ์ iPhone โดยเฉพาะบนฟังก์ชันของ Apple CarPlay มีลูกเล่นใหม่ในการใช้งานแบ่งหน้าจอนะครับ ว่ามันจะช่วยในเรื่องการใช้งานของท่านให้สะดวกและล้ำอย่างไร ตามมาดูครับ ครับก่อนที่เราจะไปรีวิวเวอร์ชันใหม่ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ เราจะมาลองดูเวอร์ชันปัจจุบัน หนึ่งจุดสามหนึ่ง ว่าบนเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามหนึ่ง ในการใช้งานเครื่องเล่น อะไรคือส่วนที่เครื่องสามารถทำงานได้หรือใช้งานได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเวอร์ชันใหม่มีความล้ำนำสมัยอย่างไร ตามมาดูครับ เริ่มจากนะครับ ในเวอร์ชันปัจจุบัน กรณีถ้าเราใช้งานในส่วนของฟังก์ชันวิทยุ จะมีชื่อสถานีวิทยุแสดงออกมานะครับ แล้วเราก็สามารถทำการเปลี่ยนสถานีวิทยุได้ แต่ในกรณีของการแสดงคลื่นความถี่นะครับ จะไม่สามารถแสดงในเรื่องของหน้าจอคลื่นความถี่นี้ได้ เช่น Green Wave นะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ของคลื่นความถี่ Green Wave ก็มาสู่เมนูหน้ารวมนะครับ ลากขึ้นไปนะครับ รายการสถานีวิทยุที่ชื่นชอบก็ยังไม่สามารถปรากฏบนหน้าจอได้ ตามต่อมาด้วยกรณีอย่างถ้าเราฟังวิทยุและใช้งานของ Apple CarPlay นะครับ แล้วเราต้องการเปลี่ยนสถานีวิทยุ เราสามารถเลือกทำได้คือ หนึ่ง เราใช้ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยในการเปลี่ยน แต่นั่นก็คือมันอาจจะไม่สะดวกหรือรวดเร็วอย่างที่เราต้องการนะครับ กรณีที่เราต้องการเปลี่ยนตรง เราต้องกลับมาสู่เมนูหน้าหลัก เลือกเข้ามาที่วิทยุ แล้วเลือกสถานีวิทยุที่เราต้องการใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ออกมาจากเมนูนี้ แล้วกลับมาเป็น CarPlay ตามด้วยกรณีถ้าเราใช้ ยู เอส บี แล้วฮะ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เราใช้ ยู เอส บี แล้วฟังเพลงกลับมาใช้งานบนฟังก์ชันของ CarPlay ต้องการเปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนโฟลเดอร์ใน ยู เอส บี ที่เราชื่นชอบ ก็ต้องกลับมาสู่เมนูหน้าหลักอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำการเข้าไปที่เมนูเพลง แล้วถึงการเลือกทำการเลือกสลับ จะเห็นได้ว่าขั้นตอนเนี่ยนะครับในการใช้งานบนจอใหญ่ มันน่าจะมีประโยชน์อะไรที่มากกว่านั้นนะครับ ทาง Pioneer ก็เลยมองเห็นในเรื่องของความสามารถของเครื่องเล่น ประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์ที่จะอัปเกรดและทำให้การใช้งาน ราบรื่นหรือง่ายรวดเร็วกว่านี้ ครับ เพราะฉะนั้นในการอัปเดตเราจะทำได้ก็คือ หลังจากที่ทาง Pioneer เองนะครับ ได้มีการอัปเดตไปบน App Store นะครับของฝั่งของ Apple ใน CarAVAssist เวอร์ชันใหม่ เราจะมีข้อความแจ้งเตือนในเรื่องของเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นะครับที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ หลังจากเราทำการอัปเดตนะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ของเครื่องเล่นจากเดิมที่เป็น หนึ่งจุดสามหนึ่ง ให้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ วิธีการอัปเดตทำยังไงนะครับ ก็สามารถชมดูได้นะครับจากลิงก์ข้างล่างที่เรามีแนบเอาไว้นะครับ ก็ทำการอัปเดตให้เสร็จก่อน หลังจากทำการอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการรีวิวกันนะครับว่าในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยมีอะไรดี หลังจากทำการอัปเดตตัวเครื่องเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ iPhone กับฟังก์ชันของ Apple CarPlay นะฮะ แล้วก็เน้นย้ำด้วยว่าตัวสมาร์ทโฟนเองเนี่ยนะครับ จะต้องรองรับ ฟังก์ชันนี้ก็คือจะต้องมีตัว Dynamic Screen Resize นะครับ ถึงจะสามารถใช้งานฟังก์ชันในรูปแบบนี้ได้ ซึ่งตัวทดสอบของอุปกรณ์ iPhone ที่ผมใช้ในวันทดสอบในวันนี้นะครับ จะเป็นตัว iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ซึ่งพูดถึงว่าณวันนี้ที่เราถ่ายทำกันเนี่ยนะ สิบสาม เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ดังนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยถือว่าล้าหลังออกไป สอง ปี นะครับ ดูซิว่าอุปกรณ์ที่ล้าหลังไป สอง ปีเนี่ยสามารถใช้งานฟังก์ชันใหม่ที่ตัวเอาใจกับกลุ่มผู้ใช้งาน CarPlay ใน iPhone เนี่ยนะครับ ที่เราเรียกว่าฟังก์ชันการแบ่งหน้าจอ จะสามารถใช้งานร่วมได้ไหมนะฮะ เราก็เข้ามา สิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงไปเลยอย่างเห็นได้ชัดก็คือ การแสดงผล สอง แถวยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่จำนวนไอคอนที่แสดงเนี่ยนะฮะในแต่ละแถวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด โดยเดิมทีเนี่ยจะแสดงให้เห็นได้แค่ สี่ ไอคอนต่อ หนึ่ง แถว บนเวอร์ชันใหม่ สองจุดศูนย์ ของเครื่องเล่นนะครับ จะแบ่งหน้าจอนะครับ ให้แสดงจำนวนไอคอนได้เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น ห้า ไอคอน ซึ่งเท่ากับว่าในหนึ่งหน้าเราสามารถเห็นไอคอนได้ถึง สิบ ตัว จากเดิมทีเราเห็นได้แค่ แปด อันนั้นคือตัวแรกนะครับ ตัวที่สองจากการที่เราสาธิตไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่ากรณีถ้าเราใช้งาน ฟังเพลงอย่างตอนนี้ผมฟังบน ยู เอส บี ถ้าผมต้องการเปลี่ยนเพลงเนี่ยนะครับ ผมจะต้องใช้ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย หรือผมต้องการ กลับมาเปลี่ยน ก็ต้องมาแตะปุ่ม Home นะฮะ บนเวอร์ชันนี้นะครับ กับโทรศัพท์ตัว iPhone ที่รองรับฟังก์ชันที่เราแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นตรงมุมขวาบนนะฮะ หรือมุมซ้ายแล้วแต่เราเซตนะครับ บาร์ในเรื่องของการแสดงผลอยู่นะฮะ สัญลักษณ์มันจะเป็นลักษณะของลูกศรชี้เข้าหากันหมายถึงว่าเครื่องเล่นจะทำการหดหน้าจอลงนะครับ ผมลองแตะเข้าไปปั๊บ ฮะจะเห็นได้ว่าตอนนี้หน้าจอจะถูกแบ่งเป็นสองจอนะครับ ฟังก์ชันนี้เราเรียกว่าเป็นการแบ่งหน้าจอหรือ split screen นั่นเองนะครับ แต่การใช้งานฟังก์ชันนี้ตัวโทรศัพท์เองจะต้องรองรับเทคโนโลยีที่เราว่านะครับ คือเทคโนโลยี Dynamic Screen Resize นะครับ ถึงจะสามารถแบ่งหน้าจอนี้ได้ ดังนั้นเมื่อเราทำการแบ่งหน้าจอนี้แล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับ หรือถ้าผมต้องการเลือกเปลี่ยนโฟลเดอร์นะครับแทนที่ผมจะต้องเข้ามาปุ่ม Home เหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วเลือกโฟลเดอร์ ผมก็แตะเข้าไปที่อัลบั้มเลย เครื่องเล่นจะกลับมาอยู่ที่หน้าปุ่ม Home เองโดยอัตโนมัติ จากนั้นผมก็เลือกตัวอัลบั้มต่อไปที่ผมต้องการเล่น หลังจากเลือกเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็กลับไปสู่หน้าจอเดิม ก็จะเห็นว่ามันสามารถลดขั้นตอนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกัน กรณีของมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับ ตัวระบบก็สามารถที่จะแสดงให้เห็นได้ถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่หน้าจอของ CarPlay บนฟังก์ชันใหม่เนี่ย กรณีส่งมาเป็นข้อความนะครับ ผมก็สามารถเลือกอ่านข้อความได้ หรือสามารถเลือกดูได้จากกรณีนี้นะครับว่าออกมาอยู่ในหน้าจอนี้ กรณีมีข้อความเข้ามาผมสามารถเลือกดูได้อีกนะครับ พิเศษไปกว่านั้นอีกก็คือในเรื่องของสถานีวิทยุแนะนำนะครับ ซึ่งการใช้ฟังงานฟังก์ชันที่ผมแนะนำมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อความหรือสถานีวิทยุแนะนำเนี่ยนะครับจำเป็นที่ต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าสถานีวิทยุแนะนำหน้าตาเป็นยังไงลองมาดูนะครับ แตะลากลงมาครับ เห็นไหมฮะ รายการสถานีวิทยุแนะนำเนี่ยเริ่มมีไอคอนปรากฏขึ้น เราลองเลือกเข้าไปสักอันหนึ่งก็ได้นะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอ็ม คอท มีนะครับ Green Wave มีมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานของเครื่องเล่นเนี่ยให้ก้าวล้ำนำสมัยไปอีกระดับหนึ่งนะครับ รวมถึงการใช้งานแบบที่เราแนะนำเมื่อกี้นะครับ เช่นเดียวกัน กรณีถ้าเราใช้งานแผนที่อยู่ในขณะขับขี่ เราต้องการเปลี่ยนสถานีวิทยุ เราก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือแตะสามารถแตะเลือกบนหน้าจอได้นะครับ กระโดดข้ามได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือส่วนที่เพิ่มเติมทำให้การใช้งานเครื่องเล่นบนหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ สามารถทำได้ง่ายนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้เองเนี่ยนะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับตัวอุปกรณ์ที่ติดตั้งในรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ๆนี่เอง ที่สามารถเขาเรียกแบ่งหน้าจอในการทำงานทั้งสองฟังก์ชันในเวลาเดียวกันได้ ครับและนั่นคือ ลูกเล่นใหม่ในเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่ทำการอัปเดตผ่าน Pioneer CarAVAssist กับเครื่องเล่นขนาดหน้าจอ เก้า นิ้ว ตระกูล ดี เอ็ม เอส แซด เอส เก้าสามห้าศูนย์ บี ที และ ดี เอ็ม เอส แซด เอฟ เก้าสามห้าศูนย์ บี ที ทำให้เครื่องเล่นของท่าน กับรถคู่ใจล้ำนำสมัยไปอีกขั้นหนึ่ง กับเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ มีความคล้ายคลึงกับเทคโนโลยีในรถรุ่นใหม่ๆ และติดตามสาระดีๆจากเราได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ